กลาสวัสดีครับทุกผม เดี๋ยวฉันจะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเอสตัวสองห้องซูแคทีวีจะมา
แล้วกูเปิดเสียงไปเลยฮะ
เล่นนะนะดีเวลเรื่องผมซึ่งตัวที่ผมจะมาเล่นในเมมนี้เอ้ยในเกมนี้ <laughs> ในเกมนี้นั่นก็คือเพเบิล ไอตัวสายล่อตีน main character ตัวหนึ่ง
อ้ายแสบว่ะ เดี๋ยวกูจะไป support พวกมึงเองว่าผมยาต้ากับชิมโปรผมไอ้กุ้งนายเดี๋ยวผมกุ้งนายหีของเราผม
<laughs>
ไม่มีรีโมทนะเธอ เธอกันก็ได้วะ
โอ้ชิปโปหน้าขาวที่ไอตัวเลอะไอตัวเลอะแป้งมาแล้ว
ดีนะที่แบบเออ
โอ้แมนเนตอ๋อ
หน้ามัน
เก็บอัดหน้าไปเลย
ดีนะแต่ไม่น่าจะหมดแทบไม่ไหวละใครวะ อืมแอสตัวก็กันได้อยู่นะหนูกันแม่งเลย อืมน้องเขียวนี่ของเราว้า ฮะ What the fuck ทำไมทวิสเตติดตัว V อ่ะ มือเอาทีวิสเตเข้ามาด้วยอ่ะ
อ๋อมีเต้นเข้ามาเหรอ อ๋อไม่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 
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
อ้าวกูกูงงกูพอว่ากูมีนี่
เอ้านี่ เอ้า
เดี๋ยว
ทำไมอยู่ที่อ่ะตั้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นี่โอเคไป
เออด้วยโอ้เธอ
ไปซี่ดิ มันไปรู้นะคุณคุณดูจะบอกว่าขี้โกงเปล่าวะ แนวดิดูยี่แม่งยืนตรงๆอยู่ที่เลยดูหน้ามันดิ
นั่น ทำไมเอ้ยเดี๋ยวทำไมอุ้ยทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
ไอวีสีทำโปอ่ะ
เออ
ผมต้องรู้ไปหัวใจหรอกไอ้
ไอ้
อุ้ยอุ้ยใช่ ใช่ไหม ไม่
ผ่านไวชิบเป่งเลยเนี่ยแล้วลูอี้อ่ะ
แมนเนต้าไม่มีของแม่งเลย
ไม่มีใครเก็บจริงดิ เก็บไม่ มีแม่ไอ้แม่ยืนทำไรอ่ะ
เราก็เราก็ต้องไม่ต้องเป็นซื้อของกับไอ้เหี้ยสามตัวนี้ก็ได้นะ น่าที่ที่ยาใต้นิ่งนะต้าไปหาจังหวัดไปหายาใต้
ทำไมดูไม่ได้ ตีแกนตีแกนอยู่ไหน ฮัลโหล มีมึงไม่ต้องเล่น stamina หาพอซิหรอกมึงแค่
ใครดื่ม
ตกใจหมด
พี่ชายอีกแล้ว
อีกเนี่ย เนี่ยเออพอพอในหอมันปกตินะแต่ว่า
อืม
เดี๋ยววีวีมันชอบไปหาคอมพิวเตอร์อะในนั้นมันอยู่
อ่ะเดี๋ยวกูให้มันกัดดีกว่าอืมเอาละ อ่ะไงที่นี่เหมือนเดิมเลย
ตรงหน้าลิฟต์เนี่ยฮะไม่เข้าใจ
อืม
แต่ว่ามันทำพิเศษมันก็ยืนนิ่งใช่เหรอวะ
อ่ะยู easy ดิก็ไปถึงห้าร้อยชั้นอ่ะ
ห้าร้อยสัตว์ไอ้เหี้ยวี
อ่ะแล้วกูยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ
ทุกคนมัน
ทำไมกูเออกูไม่อาบน้ำแม่งเลยวันนี้
ถ้าถ้าถ้าเกิดของดีขายกูจะไม่ซื้อยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอ่ะไอ้พวกแมนเนี่ย
อ๋อ
อ่าส่วนเยอะมันจะติดไว้สิบเปอร์เซ็นต์ มีเด็กโดนยาสตันอ่ะ คือเชอรี่แม่งติดตัววีไปเลยอ่ะ ทำไมโกคนนี้ไม่สึก
ปักเข้าปาก ที่ต้องผมขอด้วย
ไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะ
ปันวัด
นะ
อืม
ไอ้แม่งโอ้โหแล้วพี่ชายไหนพี่ชายพี่ชายไหน
มันกวาดบ้านตรงนั้นน่ะ
มุมมองของทุกคนอ่ะมันดูสบายขึ้นในตัวตัวตัว เออตัวถ้าเกิดเจอแดดดี้อ่ะ
ชี้ทางชี้ทางชิมโป
นิ่งเลยเหี้ยไอ้สัตว์
ดูหัวชิมโปแม่ง
แกคิดว่าแกร้านฉันแล้วเปรี้ยวหรือไงไอ้ชิม เพเบอร์มึงก็ด้วย
อืมอ้าวนี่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 มา ผีเสื้อผีเสื้ออยู่นู่น
คัสเตอร์อยู่ไหน เชลลี่สองตัว เขาเติมยังอีกตามติดตัวกับไอวีนะจัง แม่เดินไปเก็บช็อกโกแลตเนี่ย การ์ดสามใบมึงไม่เลิกตัวกูมึงไปตีไปไปไปนี้สี่ใบ
ครับ
กูเลยเนี่ย คือเรื่องก็ไปที่หนึ่งบริการ
คือเรื่องมันมันใช้หัวทำนี่แหละ
มี แอนสเต็ป แดดเด้กระโปรงดัก หนา ไม่เจอแต่คือนี้อยู่
ที่ อ่ากีเทน
อ้าว เอ็น โ
ถ้าสปาคนหนึ่งอ่ะพอเจอปูพอเจอปูไม่สนุกไว้สปาคนหนึ่งอ่ะ ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี ที่ห้า